น้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง กิโล น่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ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 เออ อืมเปิดไม่ได้ ไม่มีสปริงกับเขา ยี่สิบเก้า บาท ค่าส่งนิดหน่อย ไม่รวมค่าส่ง เอส เอส อ่าคมดีเนี่ยนะ นี่น่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง Honda อืม อืม โอ้ โอ้โห กันกระแทกมาอย่างดีเยี่ยม ใหญ่บึ้ม Honda Protech Jaso เอ็ม เอ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ครับ โฟร์ ที หัวฉีดและคาร์บูเรเตอร์ สี่จังหวะ อืม base oil group สามที่สุดของการปกป้องปะโท ถ้าใครรู้ที่สุดมันก็คือต้องกรุ๊ปห้าไม่ใช่กรุ๊ปสาม ยืดอายุเนี่ย ทนทานอ่ะก็ใช้ไป คำโฆษณาเนาะ โอเคครับ สินค้าดี ผ่านผ่านผ่าน